ครับ
มีอีกผลสำรวจหนึ่งนะครับ ABAC Poll แต่เขาไม่ได้ไปสำรวจเรื่องของผลงานของรัฐบาล
ครับ
ในรอบ1ปี แต่เขาไปสำรวจความคิดเห็นหลังจากที่รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีคลังกิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ย ไปพูดไว้ในงานหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขการส่งออกเดิมทีเนี่ยรัฐบาลตั้งเป้าการส่งออกว่าจะขยายตัวปีนี้
ครับ
15% แต่ทำไปทำมาหลังจากที่มีหลายหน่วยงานนะครับบอกว่าการส่งออกในบ้านเราปีนี้ไม่ถึงท้ายที่สุดเนี่ย ทางรองนายกกิติรัตน์ก็ได้ไปพูดไว้บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐบาลจำเป็นต้องโกหกประชาชน เพื่อที่จะไม่ได้ทำให้ความเชื่อมั่นของภาคเอกชนเนี่ยลดน้อยลงไป
ครับ
นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าจำเป็นต้องโกหกว่าการส่งออกจะไปถึง 15% ต่อปีแต่จริงๆแล้วมันไม่ถึง
ครับ
อันนี้ก็เลยกลายเป็นชนักติดหลัง
ฮะ
รองนายกกิติรัตน์ไปจนถึงทุกวันนี้นะฮะแล้วก็นำพามาซึ่งผลสำรวจที่ไปสำรวจเรื่องนี้โดยตรงเลยนะฮะปรากฏครับว่า หลังจากไปสำรวจแล้วส่วนใหญ่ประมาณ 80.4% เนี่ยบอกว่า ไปสอบถามว่ารู้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของการโกหกของรองนายกกิติรัตน์ที่บอกว่าจำเป็นต้องโกหกเพื่อที่จะ ไม่ทำความให้ความเชื่อมั่นของภาคเอกชนหายลงไปปรากฏว่า 80.4 เกินครึ่งไปเยอะนะบอกว่ารู้ว่า รองนายกบอกว่าจำเป็นต้องโกหก
โอ้โหจะ100%อยู่เลยนะฮะ
<laughs> นะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย ประมาณ 73.4% บอกว่า สิ่งที่รองนายกกิติรัตน์พูดเนี่ยมันไม่เป็นความจริงเลยที่บอกว่ารองนายกบอกว่าจำเป็นต้องโกหกเพื่อที่จะทำให้ความเชื่อมั่นไม่ลดตรงกันข้ามผลสำรวจบอกว่าการที่โกหกนี่แหละ 73.4% ทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยลดลงไปหลังมีข่าว ว่าทางรัฐมนตรีคลังเนี่ยจำเป็นต้องโกหกเขาบอกว่าเป็นการโกหกสีขาวหรือว่าไวท์ไลน์นะฮะ
ครับ อืม
นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่สะท้อนออกมาหลังจากที่มีคำพูดออกมาจากท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านนี้นะครับขณะเดียวกันเนี่ย 26.6% บอกว่าการโกหกของรัฐมนตรีคลังเนี่ยไม่ได้ทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติลดลงมีนิดเดียวเองอะเมื่อกี้นี้ประมาณ 73.4 บอกว่า
ครับ
ทำให้ความเชื่อมั่นเนี่ยลดลงฮวบเลยนะฮะ และก็ยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้นเขาไปสอบถามถึง มาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมของนักการเมืองไทยบอกว่าหลังมีข่าวการโกหกของรัฐมนตรีเนี่ยในมุมของประชาชนมีความคิดเห็นยังไง ปรากฏว่า 84.3% บอกว่าทำให้รู้สึกว่ามาตรฐานคุณภาพ คุณธรรมจริยธรรมของนักการเมืองไทยเนี่ยตกต่ำลงไปนะฮะและขณะเดียวกันเนี่ยที่น่าพิจารณาก็คือ มีการสอบถามอย่างนี้ฮะบอกว่าพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเนี่ยในมุมของประชาชนมองว่า รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีคลังท่านนี้เนี่ยจำเป็นต้องลาออกจากตำแหน่งหรือเปล่า
ครับ
83.5% บอกว่าต้องลาออก
ขนาดนั้นเลย
เพราะว่ามันเป็นความโกหกที่ไม่ควรโกหกเนี่ยคือมันกลายเป็นเหมือนเด็กเลี้ยงแกะไปอย่างนั้นเนี่ย
ครับ อ๋อ
คืออยากให้บอกตรงๆนะในขณะเดียวกัน 16.5% เท่านั้นเองที่บอกว่า ยังไม่ควรลาออกในเวลานี้นะครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นในมุมของประชาชนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะยังมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการซ้อมปล่อยแผน ซ้อมปล่อยน้ำเข้ากรุงเทพมหานครที่จะมีการทดสอบระบบวันที่5ถึง7กันยายนนี้นะฮะ ก็ความคิดเห็นส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ 13.4% นะฮะบอกว่าไม่ทราบข่าวเลยนะฮะ
เอาไม่รู้เลยละ
ไม่รู้ข่าวเลย
ครับ
นะฮะแต่ก็มีเยอะที่บอกว่ารู้ข่าวประมาณ 86% แล้วก็ส่วนใหญ่ความคิดเห็น บอกว่า ยังไม่อยากให้มีการซ้อมในช่วงนี้เพราะว่า มีมรสุมมีฝนตกหนักนะฮะน้ำทะเลหนุนกลัวว่าน้ำมันจะท่วมจริงถึง 60.2%
ครับ
นะครับก็เกินครึ่งนะครับมีบางส่วนเนี่ยที่บอกว่าอยากเข้าทดสอบนะฮะก็ค่อนข้างน้อยประมาณ 39.8% บอกว่าตอนนี้เนี่ยเหมาะสมแล้วที่จะไปซ้อมเพราะว่า น้ำเนี่ยมันพอๆกับข้อมูลที่ได้รับมานะครับก็เอาให้มันรู้ๆไปเลยลองซ้อมไปเลยว่าถ้าท่วม มันจะท่วมจริงหรือเปล่าถ้าไม่ท่วมก็ไม่ท่วมจะได้สบายใจสักทีหนึ่ง
ครับ ฮะก็ต้องรอดูต่อไป คุณกิติรัตน์เองก็เช่นกันนะฮะ
ครับ
มีผู้สื่อข่าวไปสอบถามกับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรว่า จะมีการปรับครม.และเอาคุณกิติรัตน์เนี่ยออกหรือเปล่า นายกก็บอกว่าคิดว่ายังไม่เหมือนกันเพราะว่าก็เข้าใจคุณกิติรัตน์ว่าอยากให้เศรษฐกิจเนี่ยมันดีนักลงทุนเชื่อมั่นแต่ว่าผลสำรวจก็ออกมาแล้ว ว่า หลังจากที่โกหกไปเขาก็มองกันนะว่าก่อนหน้านี้
ครับ
เอ๊ะเรื่องอื่นมีโกหกไหมโกหกเรื่องนี้ไปแล้วหรือว่าหลังจากนี้จะมีการโกหกอีกหรือเปล่า
หรือว่านายกจะโกหกสีขาวด้วยเหมือนกัน
อันนี้ก็ต้องรอ
บอกว่ายังไม่ปรับ
ครับ
รองนายกกิติรัตน์ออกแต่ในความเป็นจริงอาจจะกำลังปรับออก เพราะว่าไม่อยากทำให้ความเชื่อมั่นของคุณกิติรัตน์น้อยลงไป
ครับ